สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด มติสุดอัปยศ เล่นละครตบตาประชาชน พรรคร่วมรัฐบาล อภิปรายอีกอย่าง โหวตอีกอย่าง โดยเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาที่รัฐสภา ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2565 ในวาระที่ 1 วงเงิน 3.1 ล้านล้านบาท วันที่ 3 โดยมีนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่ประธานสภา จากนั้นเวลา 23:40 น.เป็นการลงมติร่างพรบงบประมาณ 65 โดยที่ประชุมมีมติรับหลักการในวาระ 1 ด้วยคะแนน 269 คะแนน ไม่รับหลักการ 201 คะแนน งดออกเสียง 2 คะแนน พร้อมตั้งคณะกรรมาธิการ หรือกมธ.วิสามัญ เพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 72 คน แปรยติ 30 วัน และนัดประชุมกมธ.ครั้งแรก เพื่อเลือกประธานและตำแหน่งต่างๆ ในวันที่ 4 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมงบประมาณ ชั้น 4 อาคารส่วนกลาง สำหรับประเด็นมติดังกล่าว เป็นที่ไม่พอใจสำหรับประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยทางด้านของ Facebook ของคุณธนวัฒน์วงศ์ชัย ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่า ผ่านฉลุยสภามีมติผ่านงบประมาณรายจ่ายปี 2565 วาระแรกแล้ว ด้วยคะแนน 268 ต่อ 201 เสียง ท่ามกลางเสียงก่นด่าจากประชาชน งบฉบับไม่เห็นหัวประชาชน ว่าตัดงบสาธารณสุข การศึกษาสวัสดิการประชาชน แต่กลับเพิ่มงบซื้ออาวุธ สภากลับเห็นชอบ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย ที่เคาะชามข้าว รุมถล่มงบฉบับนี้ แต่สุดท้ายกลับโหวตเห็นด้วย ไม่ต่างอะไรจากโรงลิเก เล่นละครตบตาประชาชน น่าผิดหวังจริงๆครับ สำหรับประเด็นดังกล่าว โดยก่อนหน้านี้สส.พรรคภูมิใจไทย ได้เปิดฉากตัดพ้อจากกรณีที่ถูกตัดงบหน่วยงานในกำกับดูแลของพรรคอย่างต่อเนื่อง และยอมรับว่าน้อยใจ ที่ถูกยึดอำนาจไปให้นายพลในศบค ดูแลสถานการณ์ช่วงโควิด -19 จนนายกอดรนทนไม่ไหว ต้องออกมาแฉกลับว่านายอนุทินชาญวีรกูลเป็นคนบอกเองว่าสาธารณสุขทำไม่ไหว โดยนายสุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยได้รับมอบหมายจากต้นสังกัดให้อภิปรายสรุปภาพรวมในนามของพรรคและเป็นอีกครั้งที่สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลพรรคนี้ตั้งคำถามต่อการตัดงบกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นเจ้ากระทรวง โดยนายสุภชัยกล่าวว่าการจัดงบปี 2565 สำนักงบประมาณไม่เตรียมมอบอาวุธให้นักรบที่เป็นหน่วยหน้า ในการสู้รบกับโควิด -19 มีการปรับลดงบสาธารณสุขหรืองบที่ควรอยู่ในมือของคนสาธารณสุขเงินที่จำเป็นต้องใช้กลับถูกหน่วยงานอื่นไปเป็นผู้จัดการเงินเหล่านั้นทำนองว่าคนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ทำงบประมาณ เช่นงบการซื้อวัคซีนที่ถูกตัดทิ้งแล้วโอนไปอยู่ในส่วนอื่น ในฐานะผู้แทนประชาชนเรารู้สึกผิดหวังในการจัดงบไม่อยากจะพูดว่าสำนักงบประมาณจัดงบครั้งนี้เหมือนท่านใจดำกับคนทำงานใจดำกับประชาชนและท่านละเลยเรื่องนี้ท่านไม่เข้าใจว่าคนที่ทำอยู่หน้างานต้องเจออะไรบ้าง สำนักงบประมาณจัดงบอยู่ในห้องแอร์หอคอยงาช้างและไม่ทราบว่าสิ่งที่ควรจะจัดต้องจัดอย่างไรสสภูมิใจไทยกล่าว ตลอด 3 วันมานี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ยืนยันกลางสภาหลายครั้งว่า งบของสาธารณสุขไม่ได้หายไปไหนแต่ไปจัดสรรไว้ในงบกลางและงบพระราชกำหนดหรือพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินทำให้นายสุภชัยเอ่ยปากขอบคุณแต่ไม่วายยืนยันว่ายังติดใจและขอให้ท่านนำข้อเสนอข้อคิดเห็นของภูมิใจไทยไปพิจารณาต่อด้วยความเข้าใจด้วยสิ่งที่สสภูมิใจไทยเสนอไปเกิดจากความน้อยใจหรือไม่นั้นอาจจะใช่เขายอมรับ ไม่เชื่อนายกไม่รู้ปมรัฐราชการครอบงำจัดงบ นอกจากนี้สสพรรคอันดับ2ของรัฐบาลยังวิพากษ์วิจารณ์หัวหน้ารัฐบาลโดยระบุว่า บริหารประเทศโดยใช้รูปแบบรัฐราชการโดยใช้ข้าราชการบริหารในช่วง 5 ปีที่เป็นนายกหลังรัฐประหาร 22 พฤษภาคม ปี 57 เพราะต้องการอำนาจที่เบ็ดเสร็จใช้ข้าราชการเป็นมือไม้ในการปฏิรูปประเทศมาวันนี้รัฐราชการพยายามครอบงำการจัดงบแผ่นดินอยู่พยายามแทรกแซงฝ่ายบริหารและผมไม่เชื่อว่านายกจะไม่รู้เรื่องนี้แม้นายกตอนนั้นกับตอนนี้เป็นคนเดียวกันแต่สถานะต่างกันวันนี้ท่านมาจากการเลือกตั้ง จากสภาแห่งนี้จากการเลือกตั้งของประชาชนภูมิใจไทยเป็นพรรคหนึ่งที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลดังนั้นสิ่งที่ท่านต้องคำนึงคือการอยู่ร่วมกันต้องอยู่กันอย่างเข้าใจ ให้เกียรติกันเพื่อร่วมกันทำงานนายสุภชัยกล่าวนอกจากนี้ลูกพรรคของนายอนุทินยังกล่าวต่อไปว่าภูมิใจไทยตั้งใจทำงานสนับสนุนพรรครัฐบาลและหัวหน้าพรรคก็ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ แต่การมีศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบคขึ้นมาและมีการประกาศพรกฉุกเฉินโอนอำนาจตามกฎหมายเกือบ 40 ฉบับของสธ.ไปอยู่ที่สบค โดยมีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เป็นผู้จัดการทั้งหมดมีอำนาจมากกว่าถามว่าตรงนี้ภูมิใจไทยรู้สึกอย่างไร ท่านไม่คิดหรือว่าพวกเรารู้สึกแม้เราไม่พูดแต่เราคิดจึงมีเสียงสะท้อนมาตั้งแต่วันแรกว่า กลับบ้านเถอะหัวหน้าพรรคผม นายอนุทินชาญวีรกูลคือลูกน้องนายกรัฐมนตรีท่านใช้งานเขาเถอะเขาพร้อมทำสนองท่านตลอดเวลา เวลาอยู่ในพรรคในการประชุม นายอนุทินพูดจายกย่องนายกตลอดแต่ทำไมท่านไม่ใช้เขาล่ะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากสะท้อนให้เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและผมอยากเรียนว่าวันนี้แนวทางการทำงานต่อไปด้วยกันพวกเรายินดีสนับสนุนให้งานอันสำคัญของประเทศชาติมันผ่านไปแต่แนวทางการทำงานของรัฐบาลก็ควรต้องปรับแนวคิดใหม่นายสุภชัยกล่าว แม้สส.ภูมิใจไทยจะเปิดอภิปรายโจมตีฝ่ายประจำซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งสำนักงบประมาณและสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.มา3วันแต่สุดท้ายนายสุภชัยก็ขอยืนยันว่าภูมิใจไทยยังตั้งใจสนับสนุนรัฐบาลนี้ต่อไป ตราบเท่าที่ทำงานกันด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกันไว้เนื้อเชื่อใจกันทุ่มทำงานเพื่อประชาชน หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ลุกขึ้นชี้แจงตอบโต้ว่าการที่บอกว่าผมไม่ให้เกียรติผมว่าคิดคนละทางมากกว่าถ้าสมมุติผมตั้งเลขาธิการสมช.มาเป็นผอ.สบค.แล้วผมให้รองนายกไปนั่งข้างๆค่อยว่าผมพลเอกประยุทธ์กล่าว พลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นผอ.สบค.ชี้แจงว่าที่ต้องรวบอำนาจตามกฎหมาย 30 ฉบับ มาไว้ที่สบค.เพื่อบูรณาการการทำงานของหน่วยงานอื่นๆเนื่องจากพรบ.โรคติดต่อให้อำนาจสธ.เท่านั้นเช่นเดียวกับการบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 ที่ต้องดึงอำนาจมาเพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์จะจบเมื่อไหร่จึงต้องดูว่าจะจัดสรรงบประมาณได้อย่างไร นายกย้ำว่าเรื่องที่นายกยึดอำนาจมาไม่ใช่พร้อมเผยบทสนทนากับรองนายกอนุทินไว้ว่านายกได้กล่าวว่าจะเอาคืนไปหรือยังรองนายกกล่าวว่ายังหรอกครับสธ.ทำไม่ไหวครับเพราะไปสั่งใครเขาไม่ได้สั่งการได้แต่ข้าราชการสธ.
โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น อภิปรายอย่างเสือโหวตอย่างหมากระจอกชิบหายเลยนะ สองพรรคนี้สมัยหน้ามันดับแน่ๆ ไอ้พวกไร้ยางอาย ไม่มีจิตสำนึกความเป็นมนุษย์เหลืออีกแล้ว มีแต่สัตว์นรกครองเมืองไทย ระยำจริงๆ คณะลิเกประชาธิปัตย์กับคณะลิเกภูมิใจไทย คือตัวการสำคัญของระบอบประยุทธ์ที่ทำให้ประยุทธ์ชูคอพองขึ้น ยืนด่าประชาชนได้อยู่ทุกวันนี้จำไว้เลยนะ ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย อย่างน้อยถ้ามีการเลือกตั้ง เราคนหนึ่งล่ะ จะไม่เลือกพวกคุณ ถ้าลองไม่อ้าง จะยึดตำแหน่งคืน กับส่งคนลงไปดูแลพื้นที่ภาคใต้แทน ให้เสียหน้า ก็คงไม่มีการสะกิดเตือนออกมาแบบนี้หรอก คงจะพูดกันสวยหรูเยินยอกันมากกว่านี้ก็เพราะ มันมีจุดทำให้รู้ว่า ถ้าไม่ง้อไม่เห็นหัวฉัน มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันแค่วิธีเตือนว่าจะทำอะไร อย่าคิดว่าเขาจะกลัว ยังไงมันก็ต้องผ่าน ถ้าไม่ผ่านจะไปทางไหนกัน จะกล้าเลือกตั้งใหม่หรือเปล่าล่ะ เอาที่คุณสบายใจเลยครับ อภิปรายอย่างกับราชสีห์ลงคะแนนอย่างกับหมาเลียขานาย ละครการเมืองชัดๆ คำพูดอย่างราชสีห์แต่ลงมติอย่างกับเป็นหนู น้อยใจแต่ไม่คว่ำโหวต ทำงบแบบนี้ประเทศเจริญมากมั้งนะ เอาอะไรมาคิด อะไรสำคัญสุดในตอนนี้ เรียงลำดับความสำคัญหน่อยสิครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัส